สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วีมีการอัปเดตของบ้านมาให้ดู เป็นบ้านที่น่ารักของพี่วีเป็นบ้านดูสิบ้านสองห้องนอนค่ะทุกคนค่ะน่ารักมาก ตื่นเต้นที่จะเห็นภายในเวลาเราตกแต่งแล้วมันจะเป็นยังไง วันนี้พี่วีมีข่าวดีมาบอกค่ะ ทุกคนมาเอาอันนี้มาให้ดู อันนี้เขาเรียกพาย เม็ดพายหรือลูกฟักพาย พายเนี่ยมันจะคล้ายๆต้นสนนะคะทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นป่าต้นสน มันจะเป็นเขาเรียกต้นพายพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งเขาเอาไม้เนี่ยไปทำบ้านไปทำเฟอร์นิเจอร์ แต่เป็นไม้เนื้ออ่อน นี่คือฝักพายค่ะ และนี่คือที่นกมันจะมีนกที่ปากมันแข็งมาก มันจะมากินลูกเม็ดของมันเนี่ยค่ะ เม็ดของเขาจะมันๆเหมือนถั่วอะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะมีนกมากิน แล้ววันหนึ่งนั่งเรียนอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็นกมันบินเป็นฝูงมากเลย แล้วมันก็ทิ้งไอ้สองอันเนี้ยลงมาที่ข้างๆตัวเลยค่ะ และรู้ไหมคะ ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร มันเป็นสัญญาณบอกบางสิ่งบางอย่าง พี่วีตกใจและตื่นเต้นมาก พี่วีรู้ว่า ตาที่3ของเรา หรือเขาเรียกต่อมไพเนียลแกลนซึ่งเป็นตาวิเศษของเราเนี่ยค่ะ มันจะคล้ายๆกับ ฟักพายเลย พี่วีเอารูปมาให้ดู ซึ่งรูปพวกนี้ อยู่ในวิดีโออยู่ใน YouTube เยอะมากเขาเรียกว่าต่อมไพเนียลแกลนเมื่อไหร่เราเปิดต่อมไพเนียลแกลนตัวนี้ได้ มันจะทำให้เราเหมือนเปิดตาที่3แล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถมองเห็นส่งสัญญาณอะไรถึงจักรวาล ก็สามารถดึงดูดได้ทุกอย่าง มันเป็นการที่เปิดประตูจักรวาล และวิธีที่เราจะสามารถเปิดมันได้ เปิดประตูจักรวาลหรือต่อมไพเนียลแกลนให้มันสามารถ กระตุ้นให้มันทำงานกับจักรวาลเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ก็คือการทำสมาธิ ทุกคนค่ะมันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันตื่นเต้นมาก และที่สำคัญการทำสมาธิแบบใหม่ที่พี่วีทำเนี่ยมันใช้เสียงของเขาจะทำให้กระตุ้นสมองของเราและเราก็โปรแกรม ทุกคนถ้าคุณอยากจะทำสมาธิที่คุณสามารถ ให้คุณเนี่ยดึงดูดได้หรือกระตุ้นสัญญาณ กระตุ้น ต่อมไพเนียลแกลนได้ แม้แต่ทางพุทธทำสมาธิแบบทางพุทธของเราก็สามารถกระตุ้นต่อมไพเนียลแกลนได้ พระหลายๆองค์ พระหลายๆท่านที่เขาสามารถมีญาณทิพย์มี ปัญญาญาณอย่างรู้ญาณอย่างรู้อนาคต หรือเรื่องของอดีตหรือจูนกับจักรวาลมองเห็นสิ่งต่างๆได้แม้นหลับตา ท่านทำสมาธิและกระตุ้นต่อมไพเนียลแกลนด์ซึ่งมันจะอยู่ในดวงตาที่3อยู่ในสมองของเรา สมองของเรามันจะมี อยู่หลายฟังก์ชันมากๆ ซึ่งพี่วีเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกนะ เราก็ดูในวิดีโอซึ่งต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆกัน เนี่ย เห็นไหมคล้ายๆกันกับ ลูกสนและที่สำคัญสังเกตอยู่ตรง พระของเราพระเจดีย์ของเราที่เป็นลักษณะเหมือนต่อมไพเนียลแกลน หรือคนอินเดียที่เขาทำตรงนี้ นั่นคือสัญญาณบอกว่า ประตูจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อยู่รอบข้างตัวเราแค่คุณสังเกตแค่นั้นเอง คุณรู้ไหมมันเป็นสิ่งที่ง่ายๆ นี่คือการทำสมาธิที่แบบใหม่พี่วีจะมองเห็นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ออกมาแบ่งปันให้กับทุกคน เพราะว่ามันตื่นเต้นมาก เพราะมันอยู่รอบตัวเรานี่เอง เมื่อไหร่เราทำสมาธิถึงขั้นแล้ว เราสามารถกระตุ้นต่อมไพเนียลแกลนของเราเพื่อจูนกับจักรวาล เปิดประตูพระคลังสวรรค์ หรือเปิดประตูจักรวาลสามารถมองเห็นญาณทิพย์มองเห็น มีตาทิพย์ที่เขาเรียกก็คือตัวนี้ค่ะ เปิดตาที่3ของเรา สิ่งนั้นนะคะ คุณจะรู้และมีความรู้เยอะมากๆ วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันง่ายๆสำหรับการทำสมาธิที่พี่วีเอามาแบ่งปันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ